ดาวพลูโตเคยถูกมองว่าเป็นดาวเคราะห์หลัก แต่ต่อมาได้รับการจัดประเภทใหม่ที่เรียกว่าดาวเคราะห์แคระ ซึ่งเป็นสิ่งที่ใหญ่เกินกว่าจะเป็นดาวเคราะห์น้อย แต่เล็กเกินกว่าจะเข้ากลุ่มได้ แรงนะเนี่ย แต่เมื่อไม่นานมานี้ นักวิทยาศาสตร์ได้เริ่มหารือเกี่ยวกับปริศนาที่อยู่รอบๆดวงจันทร์ดวงหนึ่งของดาวพลูโต จริงๆแล้วมันอาจจะเจ๋งกว่าพวกเราด้วยซ้ำ เพราะมันอาจเป็นระบบดาวคู่ ดาวพลูโตตั้งอยู่ในแถบไคเปอร์อันห่างไกล ซึ่งเป็นพื้นที่กว้างใหญ่ในระบบสุริยะของเรา คล้ายกับชานเมืองขนาดใหญ่ที่เป็นหิน ซึ่งอยู่เหนือวงโคจรของดาวเนปจูน มันเต็มไปด้วยวัตถุน้ำแข็งขนาดเล็ก คล้ายกับดาวพลูโต เรียกว่าวัตถุไคเปอร์ พวกมันเป็นสิ่งหลงเหลือจากยุคแรกเริ่มของระบบสุริยะ และเป็นเบาะแสว่าระบบนี้ก่อตัวขึ้นมายังไง และดาวหางจำนวนมากก็มาจากมันด้วย คุณคงรู้อยู่แล้วว่ามันเล็ก แต่ที่น่าทึ่งก็คือมันเล็กนี่แหละ ดาวพลูโตกว้างประมาณ สองพันสองร้อยห้าสิบสาม กิโลเมตร ซึ่งมีขนาดประมาณครึ่งหนึ่งของสหรัฐอเมริกา และเล็กกว่าดวงจันทร์ของเราเสียอีก บรรยากาศของดาวพลูโตเบาบางมาก มันประกอบด้วยไนโตรเจน มีเทน และคาร์บอนมอนอกไซด์ เหม็นจัง และที่นั่นยังเย็นมาก โดยมีอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ลบสองร้อยสามสิบสี่ องศาเซลเซียส วงโคจรรอบดวงอาทิตย์ของดาวพลูโตมีลักษณะเป็นวงรี และหนึ่งปีบนดาวพลูโตเป็นเวลาประมาณ สองร้อยห้าสิบ ปีบนโลก ดาวพลูโตยังหมุนไปในทิศทางตรงกันข้ามกับดาวเคราะห์อื่น เนื่องจากแกนของมันเอียง ทำให้มันหมุนรอบตัวเองบนด้านข้าง หากคุณยืนอยู่บนดาวพลูโต คุณจะเห็นภูเขาสูงที่ปกคลุมด้วยน้ำแข็ง หุบเขา ที่ราบ และหลุมอุกกาบาตมากมาย ดวงอาทิตย์จะสลัวและอยู่ไกลออกไป และดูเหมือนแสงพลบค่ำตลอด ที่น่าแปลกคือมันมีสีสัน คุณจะเห็นรุ้งสีฟ้าอ่อน เหลือง ส้ม และแดงเข้ม และข้อเท็จจริงที่น่าทึ่งที่สุดเกี่ยวกับดาวพลูโต ก็คือหัวใจที่โด่งดังของมัน ซึ่งเรียกว่าพื้นที่ทอมบอ ดาวพลูโตถูกค้นพบช้ามาก ในช่วง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ซึ่งช้ากว่าดาวเคราะห์ดวงอื่นๆ ในตอนแรกเราคิดว่าดาวพลูโตเป็นดาวเคราะห์ดวงที่ เก้า ในระบบสุริยะของเรา อย่างไรก็ตามยิ่งเราสำรวจแถบไคเปอร์มากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งพบว่าแถบนี้เต็มไปด้วยวัตถุทรงกลมขนาดกลางเหล่านี้ เราพบดาวเคราะห์น้อยอีกสี่ดวงที่เหมือนกับดาวพลูโต ได้แก่อีริส ซีรีส มาคีมาคี และเฮาเมอา ดาวเคราะห์เหล่านี้มีลักษณะที่เหมือนกัน และนั่นคือจุดที่เราค้นพบว่าดาวพลูโตอยู่ในกลุ่มดาวอื่น และจัดอยู่ในประเภทดาวเคราะห์แคระ มันมีข้อแตกต่าง สองสาม อย่างระหว่างสองหมวดหมู่นี้ ความแตกต่างที่เห็นได้ชัดอย่างแรกคือขนาดและมวล ดาวเคราะห์หลักมีขนาดใหญ่กว่ามาก และมีมวลมากกว่า แถมยังมีรูปร่างทรงกลม ในขณะที่ดาวเคราะห์แคระอาจไม่มีทรงกลม และอาจมีรูปร่างแปลกๆ เช่นดาวเคราะห์เฮาเมอาที่มีรูปร่างเหมือนไข่ และเช่นเดียวกับดาวเคราะห์ทั่วไป ดาวเคราะห์แคระก็โคจรรอบดวงอาทิตย์ แต่วงโคจรไม่ได้เกลี้ยงเกลา วงโคจรของมันเต็มไปด้วยเศษซากและวัตถุต่างๆ ความแตกต่างระหว่างทั้งสองอย่างมีอยู่เท่านี้ ทำให้การจัดประเภทใหม่ก่อให้เกิดการโต้เถียงกันอย่างมาก ผู้คนถึงขนาดคิดคำศัพท์ใหม่ขึ้นมาว่า พลูโทส ซึ่งแปลว่าถูกลดระดับ แต่ถึงแม้จะน่าเศร้าที่ดาวพลูโตไม่ได้เป็นดาวเคราะห์หลักอีกต่อไป แต่เรามองมันเหมือนเป็นเรื่องราวตามหาครอบครัวที่แท้จริงก็ได้ และสุดท้ายเมื่อยืนอยู่บนดาวพลูโต คุณจะเห็นดวงจันทร์ทั้ง ห้า ได้แก่ สติกส์ นิกส์ เคอร์เบรอส ไฮดรา และดวงจันทร์ที่ลึกลับที่สุดคือชารอน ชารอนเป็นดวงจันทร์ที่ใหญ่ที่สุดของดาวพลูโต มันถูกค้นพบในช่วงยุค เจ็ดสิบ ด้วยยานอวกาศ New Horizons ของนาซา ยานอวกาศได้ถ่ายภาพดวงจันทร์ที่มีจุดสีน้ำตาลแดงขนาดใหญ่ที่ดูประหลาดและน่าสนใจบนพื้นผิว มันเป็นหุบเขาลึกขนาดใหญ่ที่ทำให้แกรนด์แคนยอนดูเล็กไปเลย ดูเหมือนว่าดาวพลูโตและดวงจันทร์จะมีลักษณะทางธรณีวิทยาที่โดดเด่นเหมือนกัน เรื่องของเรื่องคือชารอนมีขนาดใหญ่มาก เมื่อพูดถึงดวงจันทร์ มันมีขนาดประมาณครึ่งหนึ่งของดาวพลูโต ซึ่งทำให้เหล่านักวิทยาศาสตร์สงสัยว่าดาวพลูโตอาจเป็นระบบดาวคู่ได้หรือไม่ ศูนย์กลางมวลหรือ barycenter ของดาวพลูโต และชารอนอยู่ภายนอกดาวพลูโต โดยปกติดาวเคราะห์และดวงจันทร์ของพวกมัน ศูนย์กลางของดาวเคราะห์เป็นศูนย์กลางของมวล โดยมีดวงจันทร์โคจรอยู่รอบๆ แต่ในกรณีของทั้งสองนี้ ดูเหมือนพวกมันทั้งสองจะโคจรรอบกันเอง วัตถุท้องฟ้าคู่เป็นสิ่งที่พบได้ทั่วไปในจักรวาล พวกมันเหล่านี้ก่อตัวขึ้นเช่นเดียวกับดวงจันทร์ของเรา ซึ่งเกิดจากเหตุการณ์การชนกันครั้งใหญ่ แต่ดาวเคราะห์คู่เป็นสิ่งที่หายากมาก และเรายังไม่ค้นพบดาวเคราะห์แคระคู่เลย ดังนั้นหากที่พูดมาเป็นจริง ชารอนก็เป็นดาวเคราะห์แคระดวงที่หก และนั่นจะเป็นระบบดาวเคราะห์แคระคู่แรกของเรา นอกจากนี้ยังมีอีกคู่ที่เข้าข่ายนั้น นั่นคือดาวเคราะห์แคระอีริส และดาวบริวารของมัน ไดสโนเมีย ระบบสุริยะเต็มไปด้วยดวงจันทร์ที่ลึกลับและน่าสนใจ มันน่าสนใจถึงขนาดที่ดวงจันทร์บางดวงอาจมีสิ่งมีชีวิตอยู่จริง เรามีการพูดถึงสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กในอวกาศมาสักพักแล้ว มีการถกเถียงว่าเราพบฟอสซิลอินทรีย์บนดาวอังคารจริงๆหรือไม่ มานานหลายทศวรรษ ด้วยการพัฒนาเทคโนโลยีของเรา ในที่สุดเราก็ค้นพบอะไรบางอย่าง มารู้จักกับเอนเซลาดัส ซึ่งได้รับความสนใจอย่างมาก นับตั้งแต่ยานแคสซินีของนาซาไปถึงที่นั่น เอนเซลาดัสปกคลุมไปด้วยหิมะ มันจึงสว่างจ้าผิดปกติ และมีหลุมอุกกาบาตที่ปกคลุมด้วยหิมะ มันมีขนาดเล็ก กว้างเพียง ห้าร้อย กิโลเมตร และประกอบด้วยหินและน้ำแข็งเป็นส่วนใหญ่ แต่ในปี สองพันสี่ เราพบกลุ่มน้ำพุ่งออกมาจากขั้วใต้ของดวงจันทร์นี้ ซึ่งหมายความว่ามีของเหลวอยู่ใต้พื้นผิวน้ำแข็งของดวงจันทร์ดวงนี้นั่นอาจเป็นเพราะดาวเสาร์และดวงจันทร์ไดโอนีซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าอีกดวงหนึ่ง แรงโน้มถ่วงของพวกมันทำให้เกิดแรงไทดัลที่ทำให้เอนซาลาดัสอุ่นและมีชีวิตชีวา นี่หมายความว่าเอนซาลาดัสคือผู้เข้าข่ายอันดับต้นๆในการค้นหาสิ่งมีชีวิตภายในระบบสุริยะของเรา แน่นอนว่าสิ่งมีชีวิตต้องการมากกว่าแค่น้ำ และเราจะไม่พบสัตว์หรืออะไรทำนองนั้นที่นั่น แต่เราอาจพบจุลินทรีย์บางชนิดได้ ซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องดีเหมือนกัน จริงๆ แล้วดาวเสาร์เหมือนเป็นผู้ชนะเมื่อพูดถึงโอกาสที่จะมีสิ่งมีชีวิต อย่างเช่น นักวิทยาศาสตร์มีความคิดแปลกๆว่า ไททัน ดวงจันทร์อีกดวงของดาวเสาร์อาจเป็นที่อยู่ของสิ่งมีชีวิตนอกโลกเช่นกัน ไททันเป็นดวงจันทร์ที่เย็นจัด โดยมีอุณหภูมิประมาณลบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า องศาเซลเซียส ที่น่าแปลกใจคือพื้นผิวของมันมีทะเลสาบอยู่บ้าง แต่อย่าจินตนาการถึงแหล่งน้ำปกติเลย เพราะเชื่อกันว่าทะเลสาบเหล่านี้ไม่ได้เต็มไปด้วยน้ำ แต่เต็มไปด้วยเอทานอลเหลวหรือมีเทน ย้อนกลับไปในปี สองพันห้า นาซากล่าวไว้ว่าอาจมีสิ่งมีชีวิตที่กินสารเคมี อย่างอะเซทิลีน หรือไฮโดรเจนในทะเลสาบของไททัน จากนั้นในปี สองพันสิบแปด นาซาก็ได้สำรวจดวงจันทร์ดวงนี้อีกครั้ง พวกเขาค้นพบว่าไฮโดรเจนและอะเซทิลีนที่หายไปบนพื้นผิวของไททัน ซึ่งบ่งชี้ว่ามีบางสิ่งกินสารเหล่านี้ นั่นเป็นเหตุผลที่นักวิทยาศาสตร์บางคนกล้าที่จะจินตนาการถึงสิ่งมีชีวิตที่กินมีเทนในทะเลสาบน้ำแข็งของไททัน นอกจากนี้พวกเขายังบอกว่าหากสิ่งมีชีวิตเหล่านี้มีอยู่จริง พวกมันน่าจะมีเซลล์ที่ใหญ่กว่าสัตว์บนโลกมาก สิ่งที่เราพบที่นั่นอาจเป็นสิ่งที่ใหญ่กว่าจุลินทรีย์ธรรมดามาก หรืออาจเป็นสัตว์ขนาดเล็กก็ได้ แต่ดาวเสาร์ไม่ใช่ผู้โชคดีเพียงดวงเดียว ไททันคือดวงจันทร์ดวงใหญ่ของดาวเนปจูน คุณคงเดาได้ มันอาจมีสิ่งมีชีวิตอยู่ มันมีลักษณะเป็นดาวน้ำแข็งที่มีไนโตรเจน แข็งตัวอยู่บนพื้นผิว และมีเปลือกดาวที่ทำจากน้ำแข็ง และอีกครั้งมันหนาวมาก อย่างไรก็ตาม ไททันเป็นจุดที่น่าสนใจของนักธรณีวิทยา เนื่องจากเป็นดวงจันทร์หนึ่งในห้าดวงในระบบสุริยะที่มีน้ำพุไกเซอร์ มันพ่นก๊าซไนโตรเจนขึ้นสู่ห้วงอวกาศ ซึ่งคงเป็นโชว์ที่เจ๋งมากถ้าเราได้เห็นมัน การมีไกเซอร์แสดงว่าไททันมีแหล่งความอุ่นซ่อนอยู่ ซึ่งหมายความว่ามันอาจมีของเหลวอยู่ใต้ดินบนไททัน เช่นเดียวกับเอนซาลาดัส และหากจุดที่อบอุ่นสำหรับสิ่งมีชีวิตนี้มีอยู่จริง เราอาจพบสิ่งมีชีวิตบางชนิดอยู่ที่นั่น น่าเสียดายที่การส่งภารกิจไปสำรวจวัตถุท้องฟ้าเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องง่าย ยานอวกาศลำเดียวที่เราส่งไปคือยาน Voyager สอง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า เราต้องการเวลา เงิน และเทคโนโลยีเพิ่มเติมเพื่อพัฒนายานอวกาศที่จะสามารถเดินทางไกล และสำรวจพื้นที่นอกเหนือดาวอังคารได้ และแม้ว่าเราจะทำได้ ยานอวกาศลำนี้จะใช้เวลาหลายสิบปีกว่าจะไปถึงสถานที่เหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นแบบไหน หวังว่าในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เราจะสามารถสำรวจระบบสุริยะได้เต็มที่ และไขความลับทั้งหมดได้